นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะหิมุญใจยะปาปิกัน ติณบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในปริตตกถา คือคาถาป้องกันภัยจากการสวดมนต์ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศีของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายมาฟังเทศน์ฟังธรรมณวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ และเจริญพร ญาติโยมที่รับฟังในไลฟ์สดทุกท่าน วันนี้ก็ชื่อว่าเป็นวันดี วันดียังไง ดีคือเป็นวันเสาร์ที่ห้าของเดือน หรือชาวไทยเรียกว่าฤกษ์ดียามดี แต่ทว่าฤกษ์ดียามดีในทางพระพุทธศาสนานั้น องค์สมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงตรัสไว้เป็นภาษาบาลีไว้ว่า สุนัขขัตตังสุมังกะลังสุปมาตังสุหุตวิตังดังนี้เป็นต้น แปลความว่า ฤกษ์ดียามดีเวลาดีวันดี คือในขณะที่เราทำความดีทางกาย ทางวาจาทางใจ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำความดีทางกายทางวาจาทางใจแล้วไซ ในขณะนั้นในเวลานั้น ฤกษ์นั้นชื่อว่าฤกษ์ดียามดีเวลาดี ก็จะมีเรื่องในสมัยก่อนครั้งพุทธกาลคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานั้น ที่ปัจจุบันเราเรียกท่านว่าพระโคตมะโคดม ย้อนกลับไปใน กับที่นับไม่ได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นเกิดเป็นฤาษี ชื่อว่าสุเมธดาบส ในขณะนั้นในขณะนั้นท่านก็ได้เหาะมาทางอากาศ ปรากฏว่าได้เห็นชาวบ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่ง กำลังทำการถมหนองคลองบึง สุเมธดาบสนั้นก็เหาะลงมาถามชาวบ้านว่าชาวบ้านกำลังทำอะไรกันอยู่ ชาวบ้านก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพระทีปังกรพุทธเจ้าจะเสด็จผ่านมาทางนี้ แต่ทว่าถนนหนทางก็ยังไม่เรียบร้อยคลองบึงก็ถมยังไม่เสร็จท่านก็จะข้ามลำบากเพราะฉะนั้นชาวบ้านเราก็รวมตัวกันมาเพื่อจะทำถนนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกร พร้อมทั้งภัสสาวกอีกสี่แสนรูปที่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น จะได้เสด็จข้ามห้วยข้ามคลองตรงนี้ไป สุเมธดาบสเมื่อได้ยินดังนั้นแล้ว ก็เกิดความดีใจเกิดความปลื้มใจจากคำที่ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าหรือภาษาบาลีว่าพุทโธ สุเมธดาบสก็ลงมือช่วยชาวบ้านถม หนองคลองบึงตรงนั้นเพื่อให้พระทีปังกรพุทธเจ้าได้เสด็จผ่านไป แต่ทว่าเมื่อถม หนองคลองบึงตรงนั้นใกล้เสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าท่านเสด็จผ่านมา ก็เหลือทางอีกแค่ชั่วเม็ดนิดๆเรียกว่า เอาคนเนี่ยนอนให้ท่านเหยียบข้ามได้ สุเมธดาบสด้วยความศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็เลยเอาเสื่อลำแพนที่ตัวเองนุ่งเนี่ยที่เป็นผ้าของฤาษีปูปูพื้นไว้ที่เป็นเปลือกตมแล้วตัวเองเนี่ยก็นอนเรียกว่านอนคว่ำหันหน้าไปทางพระพุทธเจ้าแล้วก็ยกมือขึ้นใส่หัวอธิษฐานว่าขอให้องค์สมเด็จพระพุทธชินสีห์ทีปังกรพุทธเจ้านั้นได้เสด็จข้ามคือเหยียบร่างกายของสุเมธดาบสพร้อมทั้งพระขีณาสพอีกสี่แสนรูปให้ข้ามไปด้วยเถิด พระทีปังกรพุทธเจ้าท่านก็ทรงแย้มพระสวนเรียกว่าก็ ทำการสงเคราะห์สุเมธดาบสด้วยการเสด็จข้ามโดยเหยียบแผ่นหลังของสุเมธดาบสข้ามฝั่งไป เมื่อเสร็จแล้วนั้นสุเมธดาบสก็ไปกราบพระทีปังกรพุทธเจ้า ตั้งจิตอธิษฐานว่า ความเป็นใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงนี้สุเมธดาบสไม่ขอเป็นแต่ทว่าอยากจะเป็นเหมือนองค์ทีปังกรพุทธเจ้าจะได้หรือไม่ องค์ทีปังกรพระพุทธเจ้านั้นท่านก็ได้ทรงพยากรณ์ไว้ว่า ในอนาคตกาลนั้นนับหากับไม่ได้สุเมธดาบสหรือฤาษีคนนี้จะเป็นผู้เช่นกับด้วยเราชื่อว่าพระสมณโคดม มีพระราชบิดาพระนามว่าพระสุทโธทนะ มีพระราชมารดาพระนามว่าพระสิริมหามายาเทวี สมัยเป็นราชกุมารนั้นจะมีเมียชื่อว่าพระนางพิมพา จะมีราชบุตรชื่อว่าพระราหุล มีพระอัครสาวกเบื้องขวาชื่อว่าสารีบุตร มีพระอัครสาวกเบื้องซ้ายชื่อว่าพระมหาโมคคัลลานะ มีพระพุทธอุปถากชื่อว่าพระอานนท์ และสุเมธดาบสเธอจะเป็นผู้เช่นกับด้วยเราชื่อว่าพระโคตมะพุทธเจ้า เห็นไหมคุณโยม การทำความดีของสุเมธดาบสนั้นหรือพระพุทธเจ้าในสมัยของเรานี่เอง ท่านไม่ได้เลือกว่าเวลาไหนยามไหนการไหนก็ตาม เมื่อเห็นคนทำความดีหรือเราอยากทำความดีแล้วสุเมธดาบสก็ลงมือทำทันที นี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ทำความดีมีการ ดีทางกายทางใจก็จะเป็นฤกษ์ดี ในบทสวดมนต์ในทางพุทธศาสนานั้นเราก็นิยมสวดมนต์หลายบทด้วยกันก็จะมีบทที่หลายคนนั้นได้ยินได้ฟังมาเป็นต้นว่าบทอิติปิโสภควา บทอิติปิโสนั้น หลายท่านก็สวดได้ แต่ทว่า มาจากไหนบทอิติปิโสภควานั้นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณตรงสวากขาโตและสุปฏิปันโนนั้นมาจากบทคาถาหรือพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ในทัชคสูตรแปลความเป็นต้นว่า ในสมัยหนึ่งนั้น เมื่อเทวดามีพระอินทร์เป็นต้นรวมทั้งท้าวจตุโลกบาลมีท้าวเวสสุวรรณ มีพญานาคเป็นต้น ลบทัพจับศึกกับฝ่ายพญามารอยู่ พลทหารทั้งหลายของพระอินทร์ก็ตามของท้าวเวสสุวรรณก็ตามของพญานาคก็ตามก็เกิดความกลัวขอเหล่าอสูรกายเหล่าพญามารขึ้น พระอินทร์ก็มีกุศโลบายบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ทหารกลัวนั้น ขอให้ไพร่พลทหารทั้งหลายจงมองกลับมาที่ตรงแม่ทัพอยู่แล้วมองถึงธงชัยหลักชัยนี้ก็จะทำให้มีความมั่นคงเกิดความแกล้วกล้าไม่กลัว ทำให้ทหารของพระอินทร์ของเทวดาเหล่านั้น ชนะศึกได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไปอีกว่า ทหารของพระอินทร์หรือเทวราชเหล่านั้น ชนะศึกได้เพราะดูธงชัยของแม่ทัพของพระอินทร์บ้างของท้าวจตุโลกบาลมีท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นบ้างเกิดความไม่กลัวฉันใด ทั้งๆที่พระอินทร์ก็ตามท้าวเวสสุวรรณก็ตามหรือท้าวจาตุมหาราชก็ตามนั้นยังเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะเจืออยู่ด้วย แต่ทว่าพระภิกษุสามเณร หรือชาวพุทธทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาเมื่อท่านเหล่านั้นเกิดความกลัวเกิดความสะดุ้งกลัวในบ้านก็ดีในป่าก็ดี ในที่แลนแค้นก็ดีก็ขอให้ ท่านเหล่านั้นรำลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารำลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของท่าน และรำลึกถึงคุณของสาวกผู้อรหันตสัมมาสัม ผู้สาวกทั้งหลายผู้เป็นพระอรหันต์มีพระอสีติมหาเถระเป็นต้น พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกว่าในขณะที่รำลึกนึกถึงของคุณของพระพุทธเจ้านั้น ก็ให้เราได้สวดบทว่า อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ แต่ทว่าบุคคลใดได้ศึกษามากกว่านั้น เราจะเล็งเห็นว่าบทอิติปิโสก็ตามบทสวากขาโตก็ตามหรือบทสุปฏิปันโนก็ตามเป็นบทที่ให้เราได้ศึกษาธรรมะ ศึกษาธรรมะอย่างไร อิติปิโสภควาภควาแปลว่าผู้จำแนกแจกแจงธรรม องค์สมเด็จพระพุทธชินสีห์พระพุทธเจ้านั้น ท่านได้จำแนกแจกแจงธรรมน้อยใหญ่ไว้ให้เราได้ศึกษาทรงจัดเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อิติปิโสภควาอรหังแปลว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสแปลว่าพระพุทธองค์นั้นทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งในที่แจ้งในที่ลับไม่มีความลับทั้งในที่แจ้งในที่ลับเหล่านั้นเรียกว่าเป็นพระวิสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทโธนั้นคือท่านทรงตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองไม่มีใครมาสอนท่านได้นี้เรียกว่าเป็นคุณอย่างประเสริฐของพระพุทธเจ้าเป็นต้น ในขณะของพระธรรมพระสงฆ์ก็ตามก็จะมีธรรมะสอดแทรกเข้าเข้าไว้ในบทนั้นๆเมื่อเราได้สวดบทอิติปิโสก็ตามบทสวากขาโตและบทสุปฏิปันโนเรารู้คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์แล้ว เราก็จะไม่เกิดความสะดุ้งกลัวเพราะว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐที่สุด อันนี้ก็เรียกว่าเราได้ธรรมะในการสวดมนต์ การสวดมนต์นั้นต้องได้ธรรมะ ไม่ใช่ว่าสวดเพื่ออ้อนวอนบนบานขานกล่าวอย่างเดียว ถ้าสวดเพื่ออ้อนวอนบนบานขานกล่าวนั้น เรียกว่าผิดวัตถุประสงค์ในการสวดมนต์ การสวดมนต์ที่ดีที่ถูกต้องนั้นคือการสวดมนต์แล้วได้ธรรมะในบทที่เราสวด ทาง ภาษาบาลีนั้นท่านใช้คำว่าสัจฉายะคือการสาธยายธรรม สวดมนต์แล้วก็ต้องได้ธรรมะ ดังนี้เป็นต้นนี้เรียกว่าบทอิติปิโสภควา หรือ บทอีกบทหนึ่งที่เรานิยมสวดกันปัจจุบันนี่ท้าวเวสสุวรรณดังชาวพุทธเราก็สวดกันบทนี้นี่เป็นบทที่ท้าวเวสสุวรรณกับพญานาคกับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นั้นได้นำมาถวายพระพุทธเจ้า บอกว่า เมื่อพระภิกษุเดินไปในป่า เดินธุดงค์วิเวกนั้นมีอมนุษย์ลังแกบ้าง มีเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิลังแกบ้างก็ขอให้พระภิกษุทั้งหลายหรือชาวพุทธก็ตามได้สวดบทนี้เทวดาที่ลังแกนั้นหรืออมนุษย์ที่จะมาลังแกนั้นก็จะทำอันตรายไม่ได้ บทนี้ก็ขึ้นต้นว่าวิปัสสิสนมัตสุวิปัสสิสนมัตถุเป็นต้น นี้ก็เป็นบทสวดมนต์ แต่ทว่ามีเรื่องครั้งพุทธกาล มีสมัยหนึ่งมีพระภิกษุเดินทางเดินธุดงค์มาเพื่อจะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินมายังไม่ถึงปรากฏว่าท่านก็ไปปรากฏอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปกติแล้วนี่พระเรามีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ก็มีศีลมากกว่าเทวดา รุกขเทวดาที่อยู่บนต้นไม้ใหญ่นั้น เมื่อเห็นพระภิกษุมาปรากฏนอนใต้โคลนไม้ ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องลงมานอนที่พื้นเพราะว่านั่งสูงกว่าภิกษุผู้มีศีลนั้นเป็นการไม่เคารพ บุญที่ได้ทำนั้นก็จะลดน้อยลงเรียกว่าอายุก็จะสั้นลง เทวดาเหล่านั้นก็มีลูกนะคุณโยมเป็นเด็กเล็กๆเหมือนลูกเรานี่แหละก็สนเกิดการร้องไห้พ่อแม่เทวดาก็มาปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีนอนที่พื้นก็หลายวันแล้วพระก็ยังไม่ไปอยู่ที่มันร่มรื่นท่านก็ปรากฏปฏิบัติธรรม เทวดาก็ตกลงกันว่า อย่ากระนั้นเลย เรานี่ปลอมเป็นผีไปหลอกพระ เป็นเทวดานะคุณโยมปกติพระเจอแต่ผีหลอก ในในคราวนั้นเนี่ยพระโดนเทวดาหลอก เทวดาก็ปลอมเป็นผีไปหลอกพระ ทำเป็นผีหัวขาดบ้าง ทำเป็นผีตาโบบ้างมีแต่ลำไส้บ้างเหาะไปหลอกพระ พระที่ปฏิบัติธรรมเหล่านั้นก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ มีความสะดุ้งกลัวอยู่ พอถึงตอนเช้านี่ก็เรียกว่าจับกรดจับบาตรได้ ก็ไปเลยนะคุณโยมรีบไปหาพุทธเจ้าอยู่ไม่ได้แล้วแถวนี้มีอันตราย เมื่อเข้าไปเฝ้าองค์พระพุทธเจ้าที่ทรงประทับอยู่พระเชตวัน ก็ได้เล่าความว่าโดนผีหลอกมาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ภิกษุทั้งหลาย การที่เธอโดนผีหลอกนั้น จริงๆไม่ใช่ผี แต่เป็นเทวดา ท่านก็ได้เล่าความเป็นมาให้ฟัง แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าพวกเธอเนี่ยกลับไปที่เดิมนะ สั่งภิกษุเหล่านี้กลับไปที่เดิม แต่ก่อนกลับนั้นต้องเรียนมนต์คาถาไปบทหนึ่งก่อน เรียกว่าเราเรียกบทนี้ว่าบทกรณียเมตตสูตร เป็นบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทานไปให้ ในปัจจุบันนี้ชาวพุทธเราสวดมนต์ก็มีบ้าง หลายๆคนก็สวดบทของหลวงปู่หลวงตา ถามว่าดีไหม ก็ตอบว่าดี แต่ทว่าก็จะขอเชิญชวนให้สวดบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทานไว้ให้ บทนี้เมื่อพระภิกษุ ทั่วทั้งโลกนะคุณโยม เมื่อไปต่างที่หรืออยู่ในที่ก็ตาม จะสวดอย่างน้อยตอนเช้าหนึ่งครั้ง ตอนเย็นหนึ่งครั้ง ตามคำของพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกว่าพระเหล่านี้เนี่ยกลับไปเนี่ยเดินไปถึงชายป่านี่เริ่มสวดได้เลย ขึ้นต้นว่ากรณียมัตถกุสเลนะยันตังสั้นตังปดังอภิสเมจะเป็นต้น เมื่อภิกษุเหล่านั้นเดินเข้าไปในราวป่าแล้วสวดมนต์ ถึงตอนกลางคืนแล้วก็สวดอีกรอบหนึ่ง ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิเสร็จแล้ว ปรากฏว่าเทวดาที่เคยมาแปลงร่างเป็นผีหลอกพระเหล่านั้น กลับกลายเป็นมิตรที่ดี กลับกลายเป็นคนคุ้มภัยปกป้องพยันตรายให้ภิกษุทั้งหลาย ประดุจว่าภิกษุเหล่านั้นเป็นลูกในอกของเทวดา นี้เป็นบทกรณียเมตตสูตร เพราะฉะนั้นบทนี้จะเป็นพระที่อยู่ในเมืองก็ตาม ที่อยู่ในป่าก็ตาม ท่านจาริก ท่านแสวงไป แสวงบุญไป ท่านก็จะสวดทุกครั้ง ญาติโยมคนไหนเดินทางไปต่างประเทศบ้าง ไปนอนตามโรงแรมที่ต่างๆบ้าง ก็ควรเอาไปสวดด้วย ก็ให้เรียกว่าเป็นการแผ่เมตตาไปในทั้งในดินทั้งในฟ้าในอากาศในน้ำ เพื่อให้เทวดาอารักษ์นั้นปกปักรักษาเรา แต่กรณียเมตตาสูตรนั้น ถ้าเราได้ศึกษาลึกลงไปอีก ก็จะรู้ว่ามีธรรมะอยู่ถึง สิบหก ข้อด้วยกัน สิบหก ข้อด้วยกันนึงนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือมีความองอาจ มีความกล้าหาญ กล้าตัดสินใจไม่อ่อนแอ ข้อที่สองก็คือมีความซื่อตรง มีความจริงใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้อที่สามนั้นมีความเคร่งครัด คือมีระเบียบวินัยไม่ทำนอกกฎนอกระเบียบ ข้อที่สี่นั้นก็เรียกว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ไม่ฟังหูซ้าย ไม่ฟังทะลุหูซ้ายออกหูขวา ข้อที่ห้านั้นมีความอ่อนโยน ประพฤติปฏิบัติตนให้เกียรติแก่บุคคลอื่น ข้อที่หกนั้นคือไม่เย่อหยิ่งยกตนข่มท่าน ข้อที่เจ็ดก็คือถือความสันโดษ พอใจในสิ่งที่มีให้ยินดีในสิ่งที่ได้ ข้อที่แปดนั้นเป็นผู้เลี้ยงง่าย คือไม่เห็นแก่กินมากนัก ข้อที่เก้าไม่ยุ่งกับเรื่องของผู้อื่นจนเกินงาม ข้อที่สิบนั้นมีความคล่องตัวเรียกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อบุคคลรอบข้าง ข้อที่สิบเอ็ดนั้นคือมีความสำรวมรู้จักการวางตัวอย่างเหมาะสม ข้อที่สิบสองนั้นคือมีปัญญารู้จักเอาตัวรอดโดยอยู่ในทางสัมมาทิฏฐิ ข้อที่สิบสามนั้นคือไม่คึกคะนองไม่พูดหรือแสดงอาการลิงโลดจนจนเกินงาม ข้อที่สิบสี่นั้นไม่เป็นคนถือวิสาสะจนเกินควร ข้อที่สิบห้าไม่ทำสิ่งที่น่าติเตียน และข้อที่สิบหกนั้นคือมีเมตตามีความปรารถนาให้คนอื่นเป็นสุข นี้มีธรรมะถึงสิบหกข้อด้วยกัน แต่ว่าถ้าท่านพุทธศาสนิกชน จะยินดีรับฟังธรรมะทั้งสิบข้อนั้นโดยละเอียด ก็ให้ท่านได้ติดตามธรรมะที่ท่านพระครูปริตโกศล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ได้บรรยายอรรถาธิบายไว้อย่างไพเราะมีทั้งอรรถทั้งธรรมนั้น เห็นไหมคุณโยม การสวดมนต์นั้นที่ดีเรารู้ที่มา เมื่อรู้ที่มาว่าบทสวดมนต์มีที่มาเป็นยังไง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอย่างไร มีธรรมะอะไรบ้าง เราได้ใช้ธรรมะนั้นไปประพฤติปฏิบัติ นี้จึงชื่อว่าเป็นการสวดมนต์ที่ถูกที่ต้องในทางพระศาสนา แต่ทว่าเมื่อเราสวดมนต์อ้อนวอนบนบานขานกล่าว ให้เรารู้ด้วยว่าสิ่งเหล่านั้นเริ่มผิดจากทางพุทธศาสนา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เราจะดีจะชั่ว ไม่ได้อยู่ที่บนบานศาลกล่าว ไม่ได้อยู่อยู่ที่การบูชายัญ แต่อยู่ที่ว่าเราลงมือประพฤติปฏิบัติหรือยัง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อัคคาตาโลตถาคตา แปลความเป็นต้นว่า พระตถาคตเป็นเพียงแต่ผู้บอกทางเท่านั้น อาตมาภาพเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเรียกว่าผู้ฟังตาม ก็ขอนำธรรมท่านมาเทศนาสั่งสอน เป็นเพียงแต่ผู้ชี้ทาง ถ้าญาติโยมรู้สึกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ดีแล้ว นำไปประพฤติปฏิบัตินั้น คุณโยมก็จะเป็นผู้มีความสุข ทั้งในที่แจ้งในที่ลับ ทั้งในบ้านในที่ทำงาน การสวดมนต์ที่ถูกที่ต้องนั้น อย่างบทกรณีกรณียเมตตสูตร บางอาจารย์ท่านประพันธ์ไว้บอกว่า เป็นบทคาถาเมตตามหานิยม ถ้าโยมได้ฟังธรรมะทั้งสิบหกข้อที่แล้ว แล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติตาม เราก็จะเป็นคนที่ใครๆก็รัก ไม่ใช่ว่ารักเพราะมนต์เรานะ รักเพราะการประพฤติการปฏิบัติของเรา เพราะว่าเรามีวาจาอ่อนหวาน เจอหน้ากันก็ทักทาย วันนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม กับอีกคนหนึ่งทักทายบอกว่า วันนี้เจอกัน เอ้า ทำไมอ้วนบ้าง ทำไมดำบ้าง ทำไมสีหน้าเศร้าหมองบ้าง เห็นไหมการทักทายวาจานี้ก็มีความสำคัญ เราทักทายวาจาด้วยความสัตย์จริง จากการสวดมนต์ก็ขอให้ได้ธรรมะไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราได้ศึกษาอย่างละเอียดลงไปนั้น การสวดมนต์ที่ว่ากล่าวมานี้ ในขณะที่เรานั่งอยู่พระอุโบสถนี้ก็ตาม ที่บ้านก็ตาม ได้การสวดมนต์ก็ตาม เราจะเป็นผู้มีศีล มีศีลยังไง มีศีลเพราะว่าในขณะที่เราสวดมนต์ฟังพระเทศน์หรือทำความดีนั้น กายของเราไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่ได้ไปทุบตีเบียดเบียนทำร้ายพยาบาทคนอื่น นี้เรียกว่ามีศีลทางกาย ในขณะที่เราสวดมนต์นั้น เราไม่ได้ไปโกหก ไม่ได้ไปด่าว่ากล่าวมดเท็จคนอื่น ไม่ได้ไปติเตียนท่าน นี้เรียกว่าเรามีศีลทางวาจา ในขณะที่เราสวดมนต์นั้น เรามีการทำทานไปด้วย ทำทานด้วยอย่างไร เราได้เสียสละความขี้เกียจขี้ค้านของตัวเอง ได้เสียสละความตนีทีเหนียว อันนี้ก็เรียกว่ามีทั้งทานทั้งศีลแล้ว ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญที่สุด ในขณะที่เราสวดมนต์นั้น เราทำความเข้าใจกับธรรมะที่พระองค์ทรงสอนในบทนั้นๆ เราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติตาม นี้เรียกว่าภาวนา เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ในทางพระพุทธศาสนาสวดมนต์แล้วต้องให้ได้สามสิ่งด้วยกัน หนึ่งคือมีทาน สองมีศีล สามมีภาวนา ถ้าได้ทำดังนี้แล้ว ก็จะเป็นผู้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่ดี เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีในทางพระพุทธศาสนา ก็หวังไว้หวังได้ว่าเมื่อเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกนั้น ก็ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะการประพฤติปฏิบัติของเรานั่นเอง วันนี้ อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาในปริตตกถา คือกถาว่าด้วยการสวดมนต์ ที่ถูกที่ต้องนั้นต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง เราให้รู้ที่มา สอง เมื่อรู้ที่มาของบทสวดมนต์นั้น ก็ให้รู้คำแปลด้วย คำแปลของบทสวดมนต์นั้น แทบจะทุกบท พระพุทธเจ้าท่านจะจะตรัสให้เน้นว่าให้มีเมตตาต่อกัน เพราะว่าเมื่อเรารักษาศีลเจริญภาวนาแล้ว ให้มีสติก็ขอให้มีเมตตาต่อกัน เมื่อเราทำเมตตาเกิดขึ้น เราก็จะเป็นคนเรียกว่ามีพรหมในร่างมนุษย์ มีพรหมวิหารธรรม ไม่ใช่พรหมสีหน้าตามที่เราไปไหว้ พรหมจะเกิดหรือเทวดาจะเกิดก็เกิดที่ร่างมนุษย์ของเรานี่แหละคุณโยม เรียกว่าเราก็จะเป็นผู้มีพรหมเป็นคนเป็นคนที่มีเทวดาในตัว การสวดมนต์เมื่อรู้ความหมายแล้ว ก็ขอให้รู้ข้ออรรถข้อธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนไว้ ก็จะทำให้ศาสนาพุทธของเรานั้นเจริญไปด้วย ทีนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าศาสนาจะเสื่อมหรือเจริญนั้นขึ้นอยู่กับคนสี่ประเภท หนึ่งคือภิกษุ สองคือภิกษุณี สามคืออุบาสก สี่คืออุบาสิกา เมื่อมีธรรมะไปประพฤติปฏิบัติแล้ว เราก็จะเป็นผู้มีศีล เมื่อมีศีลแล้วก็ได้เจริญภาวนา คือการทำสติปัญญาให้เฉลียวฉลาด ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเป็นผู้มีมงคล เจริญก้าวหน้าในทั้งชีวิตส่วนตัวครอบครัวการงาน เพราะการประพฤติปฏิบัติของเรานี่เอง เทศนาปริโยสาเนในอวสานเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ก็ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้นำธรรมะที่ได้ฟังนั้นไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นผู้มีความสุขตลอดกาล ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
พระธรรมเทศนาที่เราท่านหลายได้ฟังจบลงนั้น องค์ผู้แสดงคือด็อกเตอร์พระมหาสันติชัย อภิสันติ ปริญญาธรรมสี่ประโยค ทางวัดบวรนิเวศวิหารจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอภิวาเดมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ